มันเป็นวิธีที่ผมค้นพบว่ามันเป็นวิธีคัทชนที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ วิธีก็คือมันจะมี สาม ปุ่มครับ มีตัว Q ตัว B แล้วก็ตัว Space Bar ครับ ให้เราวางนิ้วนางข้างซ้ายไว้บนตัว Q บนคีย์บอร์ดครับ วางไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็เอานิ้วโป้งวางปุ่ม Space Bar ไว้นะครับ เพื่อที่จะกดเล่นแล้วกดหยุดนะครับ ตัว Q มีหน้าที่ตัดครับ ผมหยุดใช่ไหมครับ ผมจะกดตัว Q นะครับ มันจะตัดนะครับ ข้างซ้ายเนี่ยทิ้งทั้งหมดนะครับ ปับ เนี่ยทิ้งหมดเลยครับ แล้วคราวนี้เราจะเปิดใบมีดยังไงครับ ใบมีดคือตัว B ครับ จากเมาส์สีขาวอย่างเงี้ย พอกดตัว B ปั๊บ มันกลายเป็นใบมีดครับ คราวนี้ผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ กด Space Bar ครับ
ใครที่มีหนี้หลายก้อนแล้วหมุนเงินไม่ทัน ผมแนะนำสินเชื่อ รีฟินพลัส
สินเชื่อมันหาตรงนี้ใช่ไหมครับปึ๊บตรงเนี้ยเนี่ยท่อนเนี้ย ถ้าเซียนเซียนนะครับ เราเล่นเล่นมาใช่ไหม เราจับจังหวะหยุดให้มันหยุดตรงเนี้ยพอดีอ่ะ ลองดู
แนะนำสินเชื่อ
อ่า มันหยุดใช่ไหมครับ เราเอาใบมีดตัดเลย ตรงนี้ปั๊บ เห็นไหมครับมันตัดแล้ว แล้วเรากดเล่นครับ กด space bar ที่นิ้วโป้งนะครับ มันจะค้างไว้นะครับ หยุด แล้วผมจะกดตัว Q ครับ เพื่อที่จะตัดตรงเนี้ยเข้ามาปึ้งมาชนตรงที่เราดักมันไว้ครับ ใช้ใบมีดดักไว้ กดตัว Q ครับปึ๊บ เนี่ย แล้วก็กดเล่นต่อไปครับ
รีฟินพลัส
หยุด แล้วก็ใบมีดตัดดักไว้ครับ ดักมุมไว้ปั๊บ เนี่ย แล้วเราก็มาหาช่วงที่ผมพูดนะครับ ผมพูดช่วงไหน ช่วงนี้ มันมาช่วงนี้เลย เพราะว่านอกนั้นมันเป็นเรียบๆใช่ไหมครับ มันไม่มีเวฟเสียงขึ้นนะแสดงว่าไม่พูด เลื่อนมานี่เลย พอเลื่อนมาเสร็จปุ๊บ กดตัว Q ครับ ปั๊บ เนี่ยมันดึงมาเลย แล้วลองเล่นดูครับ
ฟินพลัส สินเชื่อหมุนเวียนที่ออกแบบมาให้คุณมีทุนหมุนเวียน
เนี่ย มาให้คุณแล้วมันจะเงียบๆช่วงเนี้ย แล้วถ้าเราตัดไปเรื่อยๆครับ เราจะรู้เองว่าเวฟเสียงที่มัน drop ลงประมาณเนี้ย แสดงว่ามันไม่มีช่วงพูด ผมจะกดหยุดโดยที่ผมไม่ไม่ฟังเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ กดเล่นปุ๊บ
เวียนที่ออกแบบมาให้คุณ
หยุด ตัด ตัดตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็กดตัว Q ครับ ปับ ไม่สะดวกตาก็ขยายตรงนี้ได้ครับ เพื่อจะดูเวฟเสียงละเอียดละเอียด เนี่ย เราขยายเราจะทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเราจะเห็นเวฟที่มันขึ้นมา กดตัว Q ตัดเข้าไปไอเนี้ยเป็นเศษครับปึ๊บ ถ้าเราจะกลับมาเมาส์ธรรมดากดตัว A นะครับ A มันก็จะคลิกได้ปกติ มันจะไม่ตัดนะครับ อยากกลับมาเป็นใบมีดก็กดตัว B ครับ ปั๊บ โอเคครับ คราวนี้ผมจะมาให้ดูการทำงานจริงๆว่าการเล่นตัว Q กับ Space Bar เนี่ยครับ มันเล่นกันยังไงนะครับ โดยที่เราจะเล่นกับการมองเวฟคลื่นเสียงตรงนี้ครับ ที่มันยึกไปยึกมาเนี่ย เราจะตัดตรงที่มันเป็นช่องว่างตรงเนี้ย ตรงเนี้ยทิ้งนะครับ โดยที่เล่นอย่างเงี้ย สองอันนี้เท่านั้นนะครับ เริ่มแรกคือจากเมาส์ขาวๆอย่างเงี้ยครับ ทำให้มันเป็นใบมีดก่อนคือตัว B ครับ กดปุ๊บกลายเป็นใบมีดแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะเริ่มครับ เล่น หยุดตัว Q ตัดเข้าไปปึ๊บ
โอเคครับ คราวนี้จะเป็น
ตัด เล่น หยุด Q
เคล็ดลับนางฟ้านิดนึงนะครับ ในการที่เขาเรียกว่า คัทชนนะครับ
คลิก หยุด Q
มันจะเป็นคีย์ลัดตรงนี้ครับ นี่ครับ Split คือ ตัดครับ Control B เหมือนคลิปเมื่อกี้นะครับ ตัดออก ตัดออก
ประมาณนี้ครับ